ก็มาหาอาจารย์นะคะ จะไปถ่ายคลิปเพราะว่ามีคนส่งของมาให้นะคะ หาอยู่บ่เห็นกล้อง มามา <coughs> นี่ค่ะ ก็มีคนส่งของมาให้นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่า อ่า ให้บอกแค่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ นี่ค่ะ มีของนะคะ มีโอเก็บมาไว้ตรงนี้แล้ว <coughs> มีป้ายด้วยนะคะ แกะแล้ว นะคะ นี่ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีถึงแม้ว่าไม่ถูกหวย ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าได้ของขวัญเนาะ นี่ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆด้วยค่ะ ป้ายชื่อนะคะ ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง นะคะนี่ แล้วก็มีอะไรเนาะนี่ ป้าคำใสเรียกไม่ถูกนะคะ เอามาแขวน ผู้ใหญ่ใจดี ท่านนี้น่ะ อยู่บ้านกกอกก็ซื้อมาให้นะคะ ผีเสื้อเนาะ ผีเสื้อเรียกทรัพย์นะคะนี่ มันจะดังเพราะเลยนะคะ ลมพัดนี่ จะดังนะคะ จะมาแขวนหน้าร้านเนาะ นะคะ เดี๋ยวก็จะแขวนนี่ค่ะ <coughs> ได้หนึ่งคู่นะคะ นี่ ดีใจมากเลยนะคะ โอ้โห นี่ก็ เราก็ มาเปิดร้านนะคะ อยู่ที่ของอาเน่งเมเดนะคะ โอ้เขาก็ใจดีมากนะคะ คือ ถ้าทำ YouTube ไม่เก่ง อ่าทำ YouTube ก็ ก็มาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะ เอ่อป้าคำใสนะทำ YouTube ก็ต้องถามเขาตลอดรายได้ก็ไม่ค่อยมีหรอก แต่รายจ่ายเยอะค่ะ <coughs> ก็เน่งให้ที่ขายของนี่ก็ดีใจนะคะ อ่าอย่างน้อยก็ ยังมีค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ให้น้องลาล่าไปโรงเรียนนะคะ ก็เอาน้องลาล่ามา ก็ ว่าจะไปลงทะเบียนรำกับเขานะคะเผื่อให้น้องหาเงินเปิดเทอมนี้ก็โอ้โห ไปมอบตัวก็หมดเยอะนะคะ ค่าน้ำมันรถไปกลับก็ อ่าสองพันนะคะ เพราะว่าพ่อฟื้นขี่เร็วเนาะ สองพันบาทค่ะ มัน คือลูกก็สี่คนแล้วก็แถมมีเหลนอีก ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ แก่แล้วก็ นี่แหละนะเขาว่า คนมีคุณค่านะคะ ก็เขาเห็นคุณค่าของเราเขาก็ เหมือนเราเป็นตู้ เอ ที เอ็ม เนาะ นะคะ ก็จะบอกลูกบอกหลานว่าโตกันหน่อยนะคะ ป้าคำใสเหนื่อยแล้วนะคะ เราช่วยแต่ลูกแต่หลานแล้วก็ ตัวเองก็เหนื่อยเลย นี่ค่ะ โอ้โหมีนกด้วยนะคะ โอ้ป้าคำใสชอบเลยนะคะเนี่ย อ่าผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ โอ้โหรู้ใจป้าคำใสแล้วค่ะ <coughs> ว่าป้าคำใสชอบสีไหนสีไหนรู้หมดนะคะ ก็ขอให้เขามีความสุขความเจริญนะคะคนที่ ซื้ออันนี้มาให้ป้าคำใสนี่ ป้าคำใสชอบมากเลยค่ะ เวลาเราเหนื่อยๆได้ยินเสียง อันนี้ก็ดีใจนะคะเหมือนเราอยู่ใกล้ๆกับคนใจดีนะคะ ก็ขอให้เขาเจอเจอแต่สิ่งดีๆนะคะขอให้มีความสุขความเจริญ ครอบครัวเขาขอให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์นะคะ แล้วก็ขอให้ ครอบครัวเขาอยู่เย็นเป็นสุข อ่า ปลอดความทุกข์ความยากอย่าได้มาใกล้เขา ขอให้เขามีความเจริญเจริญนะคะแล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะคะเนี่ย ก็มีกระเป๋าด้วย กระเป๋านี้ก็ใส่ของมานะคะนี่ค่ะ สวยสวยนะคะมีเสื้อกมาแขวนด้วย แล้วก็มี เม็ดด้วยนะคะ แล้วก็มีรองเท้าด้วยค่ะเนี่ยรองเท้านะคะ แล้วก็มีสมุดด้วยนะคะมาจดชื่อลูกค้า ก็มีผ้า อะไรนะคะ ผ้า ห่มที่นอนนะคะ ผ้าใส่ที่นอน นะคะ แล้วก็มีเสื้ออันนี้สงสัย ของ ช่างดำนะคะเขาฝากมาให้นะคะ ยังไม่ได้อ่านเลยนะคะนี่ก็สวยนะคะช่างดำก็ชอบอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็มี อันนี้ยาหม่องยาลมนะคะแล้วก็ยา ทาปวดอ่าเข่าปวดนี้แล้วก็มียาสระผมด้วยเที่ยวนั้นก็มี อ่าครีมอาบน้ำด้วยนะคะโอ้โห ดีมากเลยนะคะ คือเราก็ เราใช้คือป้าคำใสนี่ สี่วันสระผมครั้งหนึ่งนะคะก็ประหยัดไปหน่อยเนาะเราแก่แล้วเงินเดือนก็แค่หกร้อยบาทค่ะ ถ้าเจ็ดสิบก็เจ็ดร้อยบาทนะคะเราต้องประหยัดเราต้องรู้ว่า อ่าค่าน้ำค่าไฟมันมีนะคะอยู่ที่บ้านก็ภาษีสังคมก็เยอะนะคะ ไปไหนมาไหนเราก็ น้ำมันรถเราคิดถึงน้ำมันรถนะคะ เพราะว่าเราจะไปไหนมาไหนมันไม่ได้นะคะถ้าไม่เติมน้ำมันรถ ก็มาขายเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ก็ แต่ก่อนนี้ไม่กล้าซื้อกินนะคะอยากก๋วยเตี๋ยวนี้กำจน เงินสี่สิบบาทนี้กำจนเปียกนะคะ ก็กลับมากินตำแจ่วอยู่ที่บ้าน กลัวไม่มีเงินให้น้องลาล่า แต่เดี๋ยวนี้ก็อยากกินก็ได้กินนะคะเพราะว่า คุณเหน่งให้ที่ ขายของเนาะก็มีที่ขายของแล้วก็ เอฟ ซี เข้ามาเขาก็มาช่วยนะคะก็ ขอบคุณเหน่งเมเดแล้วก็ป้าแตนลุงพลนะคะ ถ้าไม่มี เหน่งเมเดแล้วก็ไม่มีป้าแตนลุงพลก็ คงจะไม่มีวันนี้หรอกค่ะก็ ขอขอบ ใจมากๆนะคะนี่ ก็ได้ที่ขายของนะคะยูทูบเบอร์ก็ มีรายได้เสริม ก็ อยากปลดหนี้ปลดสิน ที่มันคาราคาชังที่ ไปค้ำรถค้ำเรือให้เขาค้ำ เงินให้เขานะคะ ก็ ใกล้ๆแล้วล่ะค่ะ ก็ทยอยไซส์เดือนละพันนะคะ อ่าหนี้สินก็ <coughs> ไม่ใช่หนี้อะไรหรอกค่ะ ไปค้ำเงินให้เขา แล้วก็ ไปค้ำรถให้เขานะคะ ก็บางคนก็ลาออกเขาก็หนีไปนะคะ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ก็สงสัยคิดแต่ว่าสงสัยชาตินั้น ป้าคำใสคงจะให้เขาค้ำแล้วไม่ใช้หนี้ให้ป้าคำ อ่าไม่ไม่ใช้หนี้ให้เขานะคะป้าคำใสก็เลยมารับเคราะห์เนาะ ก็เขาก็ตามมาเอานะคะแต่ เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ชาติหน้านะคะ ทำอะไรมันเห็นเร็วนะคะ เห็นเร็วเร็วเนาะ ก็ ขอบคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ให้ป้าคำใสสบายหน่อยก็ขอขอบพระคุณ ถ้าวันไหนได้ ลำนี่ป้าคำใสจะไปตลาดเลยนะคะ ไปซื้อปลามาแตะตากแห้งไว้หรือ ซื้อของที่มันแห้งๆนะคะมาเก็บไว้ อ่าแล้วก็ฝากซื้อผักเขาบ้าง นะคะมาแกง ก็จะได้กินอร่อยอร่อยนะคะ ถ้าวันไหนไม่ได้รำเราก็รู้ว่ารายจ่ายเราจ่ายอะไรบ้าง เราเก็บไว้ ทำอะไรบ้าง เวลาเราเจ็บป่วย เราก็ต้องเอาเงิน ส่วนเก็บวันละห้าบาทนั้นเอาไว้ค่ารักษาพยาบาลนะคะ เอาไว้ค่าน้ำมันรถไปหาหมอนะคะ เราก็เก็บว่าอันนี้เอาไว้ใช้ มีผู้ใหญ่ใจดีซื้ออของกินมาให้ก็เราก็เก็บไว้ ก็แบ่งเพื่อนสักหน่อย เพราะว่าป้าคำใสก็ไม่ได้ค่อยรู้จักคน อ่า นั่นเท่าไหร่นะคะ คือเขาให้เราก็ อ่าขอบพระคุณเขานะคะ คือป้าคำใสก็ <coughs> มีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ไม่กี่คนหรอกค่ะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเด้อค่ะ ที่สงสารป้าคำใสเนาะ ที่อุดหนุนป้าคำใสอยู่ตลอดให้กำลังใจป้าคำใสอยู่ตลอดนะคะ ก็ ขอบพระคุณมากๆ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ถ้าพูดทีไรก็น้ำตาไหลเนาะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ คนแก่จะไปทำงานที่ไหนได้นะคะ ก็ มีแต่ทำอย่างนี้แหละ คืองานหนักนี่ก็พ่อฟื้นก็เดี๋ยวนี้ไม่สบายนะคะ <coughs> ก็เลยไม่ค่อยอ่า ช่วยลุงพลเท่าไหร่เขาบอกว่า เขาเหนื่อยมากเดี๋ยวนี้น่ะ หัวใจเขาเต้น ก็ตามภาษาคนแก่นั่นแหละ หัวใจเต้นแล้วก็ หันใจไม่ทันเขาบอกก็เลยไม่ได้ค่อยออกตากแดดนะคะ ก็สองวันสามวันแล้วล่ะ ให้ช่างดำไปช่วย ช่างดำก็ <coughs> ช่วยได้ที่อ่าพอช่วยแหละก็ขอบคุณมากเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ